สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวทะเล เพื่อนๆเคยเห็นเรือพ่นทรายที่เขาเสริมหาดกันไหมคะ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วเพื่อนๆทราบกันไหมเอ่ยว่าการเสริมหาดนั้นเป็นอย่างไร แล้วทราบไหมคะว่าการเสริมหาดนั้นไม่ได้ดีอย่างที่คิดเลย เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงกันนะเรามาดูกันเลย อาจารย์เชิดได้บอกมาลีนว่าการเสริมทรายชายหาดนั้นเป็นการสร้างเสถียรภาพชายฝั่งโดยไม่ใช้โครงสร้าง หลายๆคนคิดว่าการเสริมทรายส่งผลกระทบน้อย แต่ความเป็นจริงแล้วมีผลกระทบตามมามากมายกว่าที่เห็นอีก การเสริมทรายจึงเหมาะกับแค่บางพื้นที่เพียงเท่านั้น จะให้ใช้การเสริมทรายหมดทั้งชายฝั่งประเทศไทยก็คงเป็นไปได้ยาก เพราะชายฝั่งของประเทศไทยนั้นมีความยาวประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร แต่พบว่าชายหาดกว่า แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ได้เผชิญกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งจนสภาพเสื่อมโทรม แล้วกว่าจะเสริมทรายได้นั้นจะเลือกทรายจากอะไร หรือสามารถเอาทรายอะไรก็ได้มาเสริมหาดได้ไหมนะ กว่าที่จะเลือกทรายมาเสริมชายหาดนั้น ทรายต้องมีคุณสมบัติให้เหมือนกับทรายเดิมมี สาม องค์ประกอบก็คือ หนึ่ง องค์ประกอบทางกายภาพ สอง องค์ประกอบทางเคมี และ สาม องค์ประกอบทางชีวภาพ แต่ละองค์ประกอบนั้นดูได้จากอะไรนะ เรามาทำความเข้าใจกันเลย หนึ่ง องค์ประกอบทางกายภาพเป็นสิ่งที่เรามองเห็น สัมผัส และจับต้องได้ ตัวอย่างเช่น สีของเม็ดทราย ขนาดของเม็ดทรายที่ดูได้จากเส้นผ่าศูนย์กลาง และรูปทรงของเม็ดทราย เม็ดทรายจะมีรูปทรงที่แตกต่างกันมาก ทะเลหลายแห่ง เม็ดทรายก็ไม่เหมือนกัน บางที่กลม บางที่เหลี่ยมนั่นเอง สอง องค์ประกอบทางเคมี โห อย่าเพิ่งตกใจกันนะคะเพื่อนๆ องค์ประกอบทางเคมีนั้นดูได้ไม่ยากเลย สังเกตได้จากเม็ดทราย แต่ก่อนที่จะมาเป็นเม็ดทรายจิ๋วๆแบบนี้ได้ นั้นมาจากแร่ที่เกิดจากหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นบนบก แม่น้ำ หรือธารน้ำแข็ง ที่มาจากหินก้อนใหญ่ๆ เกิดการแตก ผุสึกกร่อน หรือตอนที่ภูเขาไฟระเบิดทำให้มีฝุ่นควันหรือเถ้าถ่าน ไหลจากบนบกลงทะเลนั่นเอง จึงทำให้ทรายแต่ละพื้นที่มีแร่ที่แตกต่างกัน บางแห่งเป็นหิน เศษแก้ว เปลือกหอย หรือคริสตัลนั่นเอง และองค์ประกอบที่สามคือองค์ประกอบทางชีวภาพ ดูได้จากสัตว์หน้าดินของชายหาดที่เห็นในประเทศไทยบ่อยๆก็เช่น ปูลม ไส้เดือนทะเล แต่ก็มีสัตว์หน้าดินที่เรามองไม่เห็นด้วยนะ เช่น แพลงก์ตอนพืช และแพลงก์ตอนสัตว์เป็นต้น การที่เราจะนำทรายมาเสริมทรายบริเวณนั้น ต้องมีสัตว์หน้าดินที่คล้ายคลึงกับทรายเดิม โห แล้วการที่เราจะหาแหล่งทรายไม่คล้ายคลึงและมีคุณสมบัติเหมือนกับทรายเดิมนั้นไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ อาจารย์เชิดได้บอกมารีนว่าต่อให้ทรายที่นำมาเสริมจะคล้ายคลึงกับทรายเดิมมากขนาดไหน แต่ก็ต้องแตกต่างกันอยู่ดี ถึงทรายที่นำมาเสริมจะแตกต่างจากเดิมเพียงนิดเดียวก็ยังคงส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศทั้งหมด ทำให้ระบบนิเวศถูกรบกวน เพียงแค่เม็ดทรายที่มีขนาดใหญ่ขึ้นหรือแพลงก์ตอน องค์ประกอบทางชีวภาพก็เปลี่ยนไป การเสริมทรายก็ส่งผลกระทบอยู่ดี ซึ่งก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ก็ต้องโดนผลกระทบตรงนั้น ตอนนี้ทุกคนคงมีคำถามในใจแล้วใช่ไหมเอ่ย ว่าการเสริมหาดใช้ทรายเยอะมาก แล้วไปเอาทรายจำนวนเยอะๆมาจากที่ไหนนะ แล้วทรายจะมีคุณสมบัติเหมือนกับทรายเดิมเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับระบบนิเวศได้อย่างไร อาจารย์เชิดได้บอกมารีนว่าแหล่งทรายที่นำมาเสริมหาดนั้นส่วนใหญ่มีอยู่สองแหล่งคือ หนึ่ง ทรายบก สอง ทรายทะเล เอ๊ะ แล้วจะแตกต่างกันยังไงนะไปฟังกันเลย หนึ่ง ทรายบกจะมาจากบ่อทรายตามเหมืองทรายหรือบนภูเขาที่เขาเอาไว้สร้างบ้านกันนั่นเอง แต่ทรายบกก็ต้องมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากทรายทะเลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ปกติแล้วเขาจะไม่นำทรายบกมาใช้เสริมหาดกัน เพราะขนาดของเม็ดทรายมีรูปทรงที่ไม่เหมือนกัน ทรายบกจะมีลักษณะเม็ดทรายเป็นเหลี่ยมๆคมๆ แต่ว่าทรายทะเลจะเป็นเม็ดกลมๆมนๆ เพราะถูกคลื่นซัดอยู่ตลอดเวลาทุกวัน จึงทำให้มีองค์ประกอบทางกายภาพที่แตกต่างกัน ส่วนองค์ประกอบทางชีวภาพก็ไม่เหมือนกันอีก เพราะบนบกและในทะเลมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน และองค์ประกอบทางเคมีของบนบกและในทะเลก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แบบนี้จึงไม่สามารถนำมาแทนกันได้เลย เห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเรานำทรายบกมาเสริมหาดจะทำให้ระบบนิเวศได้รับผลกระทบอย่างมาก หากนำทรายบกมาเสริมทรายปุ๊บ สัตว์หน้าดินก็ตายปั๊บ เพราะโดนทรายกดทับนั่นเอง และยังส่งผลกระทบอื่นๆตามมาอีกนะคะ กว่าจะขนทรายมาจากเหมืองได้ ระหว่างที่ขนทรายมาก็ส่งผลกระทบอาจทำให้ถนนชำรุดหรือการจราจรติดขัดได้ ตอนนี้ทุกคนคงมีคำถามว่า เอ๊ะ แบบนี้เราก็ใช้ทรายทะเลมาเสริมหาดสิคะ เป็นทรายทะเลเหมือนกัน คงเสริมได้ จะได้ไม่ต้องใช้ทรายบก ความเป็นไปได้นั้นดีกว่าทรายบกก็จริงค่ะ แต่ทรายทะเลนั้นกว่าจะได้มาต้องนำเรือไปขุดลอก เอาทรายมาจากกลางทะเลไกลๆ บางครั้งก็ห่างออกไปในทะเลหลายสิบกิโลเมตร โดยใช้เรือขุดทรายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า เดดเจอร์ เขาจะใช้เรือนี้ไปขุดทรายกลางทะเล หากมีปะการังหรือหญ้าทะเลก็จะส่งผลกระทบทำให้สัตว์ในทะเลตายได้ การเสริมทรายนั้นไม่ได้ทำลายเพียงแค่พื้นที่ที่ต้องการเสริม แต่ไปทำลายจุดที่ได้ขุดทรายมาใช้ด้วย แต่เรือที่ใช้ในการเสริมหาดนั้น จะเก็บทรายไว้จนเต็มท้องเรือ หรือที่เรียกกันว่ายุ้ง พอเต็มยุ้ง เรือก็จะแล่นกลับชายฝั่ง และพ่นทรายในยุ้งออกมาเพื่อเสริมหาดนั่นเอง แต่เอ๊ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าระหว่างพ่นทรายทำให้เกิดการฟุ้งกระจาย น้ำทะเลขุ่นส่งผลกระทบเป็นทอดๆ ทำให้ระบบนิเวศได้รับผลกระทบโดยตรง สัตว์ตายหลายแห่ง โห ถึงจะเสริมทรายด้วยทรายทะเลก็ส่งผลกระทบหลายอย่าง จริงๆนี่เป็นเพียงผลกระทบที่หลายๆคนได้มองข้ามไป การเสริมทรายไม่ใช่ว่าจะเสริมแค่ครั้งเดียวแล้วอยู่ยาวตลอดไปนะคะ พอเจอคลื่นหรือช่วงที่มีมรสุม ทรายที่เสริมมาก็จะถูกคลื่นซัดกลับไปหมด อยู่ได้เพียง หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นเองขึ้นอยู่กับปริมาณทรายที่เสริม แต่ถ้าเสริมมากขึ้น ถึงแม้จะต้านคลื่นได้นาน ก็ต้องใช้ปริมาณทรายที่มากขึ้นเป็นเงาตามตัว ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบต่อชุมชน และงบประมาณก่อสร้างก็เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ ส่วนสัตว์หน้าดินก็ต้องใช้เวลาฟื้นตัวกลับมา สองถึงสาม ปี แต่พอกำลังจะฟื้นตัวก็ต้องเสริมทรายอีก วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนทำให้ไม่มีสัตว์หน้าดินได้เกิดใหม่เลย นี่เป็นเพียงผลกระทบทางชีวภาพเท่านั้น แล้วผลกระทบต่อชาวบ้านบริเวณนั้นล่ะ ส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง ในขณะที่เสริมทรายอยู่ ก็จะมีเรือจำนวนมากมาพ่นทราย ทำให้น้ำทะเลขุ่น ส่งเสียงดังรบกวน ก็จะไม่มีคนมาเที่ยวทะเลเลย และถ้าเสริมทรายในทุกปี ก็จะส่งผลกระทบทุกปี ชาวบ้านก็ไม่ต้องทำมาหากินกันพอดี การเสริมทรายแต่ละครั้ง ก็ต้องเสริมในช่วงที่ไม่มีคลื่นลม ซึ่งช่วงนั้นก็มักจะเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเยอะหรือไฮซีซั่น เสริมทรายแต่ละครั้งก็ต้องใช้เวลาหลายเดือน ควรเอาช่วงเวลาที่คลื่นลมสงบไปให้ชุมชนเขาหารายได้กันดีกว่าไหม และต่อมาก็คือ งบประมาณการเสริมหาด จำนวนเงินที่นำมาเสริมหาดนั้นสูงมาก ขึ้นอยู่กับพื้นที่ และต้องเสริมหาดทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปี พอเจอพายุทรายก็หายไป เงินที่ลงทุนก็ละลายไปกับน้ำทะเล ยกตัวอย่างเช่น การเสริมทรายที่หาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลา ที่ใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล แต่ภายในเวลาเพียงสี่เดือน ทรายที่เสริมมาก็หายไป เงินที่ใช้ก่อสร้างก็ละลายหายไปกับน้ำทะเลด้วย การเสริมหาดต้องเสริมอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี เอ๊ะ แล้วถ้าปีหน้าไม่ได้งบประมาณมาเสริมหาดล่ะ จะส่งผลกระทบอย่างไร อาจารย์เชิดได้บอกมารีนว่าการเสริมหาดเป็นวิธีการทางทฤษฎี และทุกคนคงทราบกันดีว่าการของงบประมาณในประเทศไทยนั้นมีขั้นตอนเยอะและยากมาก การของงบแบบต่อเนื่องนั้นอาจเป็นไปได้ยาก สำหรับการที่จะเสริมทรายในทุกๆ หนึ่งถึงสอง ปี แต่ถ้าหากไม่ได้งบประมาณตรงนี้มา ที่ทำมาปีก่อนๆก็สูญเปล่า ส่งผลกระทบกับชายฝั่ง บ้านเรือน ถนน หรือพื้นที่บริเวณนั้น อาจโดนน้ำทะเลกัดเซาะได้ แต่การสร้างเขื่อนกันคลื่นนั้น เมื่อได้ลงทุนมาสร้างแล้ว เขื่อนก็ยังคงอยู่ และยังช่วยป้องกันชายฝั่งจากการกัดเซาะ เขื่อนกันคลื่นไม่ซึมหายไปกับน้ำทะเล แต่การเสริมทรายชายหาดนั้น แค่โดนพายุพัดมา ทรายก็หายไปหมดแล้ว นอกจากนั้นการเสริมทรายมีช่องทางให้สามารถทุจริตได้ง่าย เพราะว่าไม่สามารถตรวจสอบได้ เช่น รัฐบาลตั้งงบประมาณมาให้เสริมทราย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร แต่การพ่นทราย หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตร ลงบนชายฝั่งนั้น เมื่อพ่นแล้วทรายก็โดนคลื่นซัดไปซัดมา ทำให้ตรวจสอบไม่ได้ว่าทรายที่เสริมไปนั้นมีปริมาณเท่าไหร่กันแน่ ถึงแม้จะอ้างว่าตรวจสอบจากปริมาตรของยุ้งในเรือ แต่ในขณะก่อสร้างจริงๆ ก็คงไม่มีหน่วยงานภายนอกหน่วยงานไหนตรวจสอบได้ง่ายๆ ซึ่งแตกต่างจากเขื่อนกันคลื่น เมื่อหน่วยงานมาตรวจสอบก็ยังเห็นเขื่อนอยู่ สามารถตรวจสอบได้ชัดเจน การทุจริตจึงเป็นไปได้ยาก โห เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ การเสริมทรายชายหาดนั้นส่งผลกระทบหลายอย่างเลย เท่าที่มารีนเห็นได้หลักๆก็คือ หนึ่ง ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ สัตว์หน้าดินตาย การเสริมทรายนั้นไม่ได้ทำลายเพียงแค่พื้นที่บริเวณที่จะเสริมทราย แต่กระทบไปถึงสัตว์ในทะเล สอง ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของชุมชนในหลายด้าน เช่น รายได้ในชุมชนลดลง สาม ผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณที่ส่อให้เกิดการทุจริตได้ ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีวิจัยตีพิมพ์ออกมาแล้วว่า การเสริมทรายไม่ใช่ทางเลือกที่ยั่งยืน แบบนี้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับการเสริมหาดบ้างคะ ในแง่ของผลกระทบที่บางคนนั้นไม่เคยได้ทราบเลย และในคลิปถัดไป มารีและอาจารย์เชิดจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรอีก ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรองศาสตราจารย์เชิดชายฝั่งด้วยนะ